ราคาน้ำมันกับฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์นะคะอยู่ในสายกับคุณณัฐพล
ครับ
นพรัตน์วงศ์ค่ะ คุณณัฐพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณธนวัฒน์คุณโมไนครับ
ค่ะ ดูกรอบการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้แนวโน้มน่าจะขึ้นหรือว่าลงคะ
ครับน่าจะเคลื่อนไหวทรงตัวนะครับสัปดาห์นี้เรามองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์ยังอยู่ในกรอบ
อืม
หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนตัว ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเมื่อคืนนี้นะครับ ตัวน้ำมันดิบเบรนท์ก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สิบแปด เซนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญ เจ็ดสิบเอ็ด เซนต์นะครับ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ ที่สหรัฐตลาดปิดทำการนะครับ
ค่ะ
อืม
ปัจจัยที่น่าจะมีผลต่อราคาน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้มีปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับในช่วงสั้นนะครับ ตลาดก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับตัวอุปทานน้ำมันดิบที่จะเข้ามาค่อนข้างเยอะในปีนี้นะครับ โดยเฉพาะจากประเทศนอกกลุ่มโอเปกนะครับ ที่คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ หนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ โดยเฉพาะจากสหรัฐเนี่ยที่มีการคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ ขณะที่ฝั่งอุปสงค์เนี่ยตอนนี้คาดว่าจะเติบโตเพียงแค่ประมาณ เก้าแสน นะครับ เพราะงั้น
ค่ะ
อืม
ก็มีมีแนวโน้มว่าอาจจะล้นตลาดเล็กน้อยนะครับ ก็เลยทำให้กลุ่มโอเปกเนี่ยจะต้องลดกำลังการผลิตลงไปบ้างนะครับ
อืม
ก็ก็จะเป็นปัจจัยกดดันหลักในฝั่งของตัวน้ำมันเองนะครับ
ครับ เอ๊ะแล้วการที่ญี่ปุ่นจะมีแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจะมีผลต่อราคาน้ำมันบ้างไหมฮะ
ส่วนตัว ก็อาจจะมีผลบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มากเพราะว่าในส่วนของการใช้น้ำมันฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างทรงตัวมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในกลุ่มพวกเบนซินดีเซลก็มีแนวโน้มขยับตัวลดลงด้วยนะครับ ในส่วนการใช้น้ำมันในในฝั่งญี่ปุ่นครับ เพราะงั้นก็ก็ถือว่าอาจจะมุมมองดีขึ้นในฝั่งเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่กระทบปัจจัยพื้นฐานของน้ำมันมากนักครับ
ค่ะดูจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การฟื้นฟูเศรษฐกิจของหลายๆภาคไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปแล้วก็ในฝั่งของเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเองนะคะทางไทยออยล์มีมุมมองต่อราคาน้ำมันในรอบปีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับมุมมองปีนี้นะครับ เราคาดการณ์ตัวราคาน้ำมันดิบดูไบนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เหรียญนะครับ ก็
อืม
อ่อนตัวจากลงจากเฉลี่ยปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับ ซึ่งอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า เหรียญนะครับ ก็สาเหตุหลักมาจากที่เรียนไปแล้ว คือในส่วนของตัวอุปทานน้ำมันดิบที่จะเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยทางด้านของของน้ำมันเองนะครับ ที่อาจจะกดดัน แต่ว่าตัวของภาพเศรษฐกิจโลกที่ดีขึ้น ก็จะส่งผลให้การใช้น้ำมันดีขึ้นนะครับ ก็
ค่ะ
ต้องจับตามองอีกทีหนึ่งว่าการใช้น้ำมันเนี่ยจะขยายตัวมากกว่าที่คาดหรือเปล่านะครับ
ครับในสัปดาห์ที่แล้วราคาน้ำมันบ้านเราปรับตัวลดลงมาได้
ค่ะ
สัปดาห์นี้มีโอกาสจะลงมาได้บ้างไหมคุณณัฐพลฮะ
ครับช่วงสั้นก็อาจจะทรงตัวนะครับ อาจจะต้องรอดูในช่วงปลายสัปดาห์อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ค่าการตลาดในกลุ่มแก๊สโซฮอลอยู่ประมาณสักสองบาทต้นๆนะครับ แล้วก็ดีเซลเนี่ยอยู่ประมาณบาทแปดสิบนะครับ ตัวราคาตลาดโลกที่สิงคโปร์นะครับ ไม่ไม่ได้ขยับลดลงมากนักนะครับ แต่ว่า ที่เราได้ปรับลดลงเนี่ยสาเหตุหลักก็มาจากตัวค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดูเหมือนว่ากรอบของราคาน้ำมันจะยังคงไซด์เวย์ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ
อืม
ก็ให้กรอบเรนจ์ไปที่ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ด เหรียญค่ะ
แหมตอนแรกนึกว่าสัปดาห์ที่แล้วราคาน้ำมันลงมาเลยเป็นเพราะว่าราคาน้ำมันตลาดลดลง ก็ว่าอยู่ว่ามันทรงๆตัว แต่เป็นเพราะว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น ก็เลยซื้อน้ำมันได้ในราคาที่ถูกลงนี่เอง
อืม ก็มีผลทั้งทองคำแล้วก็น้ำมันเลยนะคะ
เออ ครับ